สรุปผลการดำเนินงานบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ชื่อบริษัท บริษัท NEX Point จำกัด มหาชน ชื่อหลักทรัพย์ NEX งบการเงินไตรมาสที่ 1 สอบทานแล้ว สิ้นสุดณวันที่ 31 มีนาคม ปี 2567 มีกำไรขาดทุน ส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทใหญ่จำนวน 49.304 ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 หรือไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 ที่มีกำไรขาดทุนจำนวน 152.085 ล้านบาท คิดเป็นลบ 67.58% year on year และเทียบกับณสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 หรือไตรมาสที่ 4 ของปี 2566 ที่มีกำไรขาดทุนจำนวน 154.53 ล้านบาท คิดเป็นลบ 68.09% Q on Q ในส่วนของกำไรขาดทุนสุทธิต่อหุ้นไตรมาสที่ 1 สิ้นสุดณวันที่ 31 มีนาคม ปี 2567 มีกำไรขาดทุนสุทธิจำนวน 0.02 บาทต่อหุ้น เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 หรือไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 ที่มีกำไรขาดทุนสุทธิจำนวน 0.09 บาทต่อหุ้น คิดเป็นลบ 77.78% year on year และเทียบกับณสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 หรือไตรมาสที่ 4 ของปี 2566 ที่มีกำไรขาดทุนสุทธิจำนวน 0.07 บาทต่อหุ้น คิดเป็นลบ 71.43% Q on Q ประเภทรายงานของผู้สอบบัญชีในงบการเงิน ไม่มีเงื่อนไข ในส่วนของข้อมูลรายได้ของบริษัท บริษัทประกอบธุรกิจใน 3 ประเภท ได้แก่ 1. ธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ 2. ธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และระบบซอฟต์แวร์ 3. ธุรกิจให้บริการขนส่ง สิ้นสุดณวันที่ 31 มีนาคม ปี 2567 มีรายได้จากธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์จำนวน 2,364.02 ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 หรือไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 ที่มีรายได้จากธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์จำนวน 3,058.96 ล้านบาท คิดเป็นลบ 22.72% year on year มีรายได้จากธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และระบบซอฟต์แวร์จำนวน 115.08 ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 หรือไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 ที่มีรายได้จากธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และระบบซอฟต์แวร์จำนวน 144.16 ล้านบาท คิดเป็นลบ 20.17% year on year มีรายได้จากธุรกิจให้บริการขนส่งจำนวน 7.40 ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 หรือไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 ที่มีรายได้จากธุรกิจให้บริการขนส่งจำนวน 7.51 ล้านบาท คิดเป็นลบ 1.46% year on year สรุปแล้วมีรายได้รวมจากธุรกิจทั้ง 3 ประเภทจำนวน 2,486.50 ล้านบาท เทียบกับณสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 หรือไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 ที่มีรายได้รวมจำนวน 3,210.63 ล้านบาท คิดเป็นลบ 22.55% year on year หมายเหตุ ข้อมูลที่จัดทำขึ้นมานี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการพิจารณาในการลงทุนของท่าน ดังนั้นก่อนการตัดสินใจลงทุนในบริษัทใดๆ กรุณาตรวจสอบข้อมูลของบริษัทอย่างละเอียดอีกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากเพื่อนนักลงทุนของท่าน เสียงบรรยายนี้เป็นเสียงที่สร้างมาจาก AI ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ